พี่โชนคะ น้ำมีเรื่องจะบอกพี่โชน คือน้ำชอบพี่โชนมาก ชอบมาสามปีแล้ว น้ำทำทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างก็เพื่อพี่ น้ำไปคัดเลือกนางรำเล่นละครเวทีไปเป็นดรัมเมเยอร์เรียนหนังสือให้เก่งก็เพื่อพี่ แต่ตอนนี้น้ำรู้แล้วว่าสิ่งที่น้ำควรจะทำมากที่สุดและน่าจะทำมาตั้งนานแล้ว คือบอกกับพี่โชนตรงๆว่า น้ำชอบพี่โชน พี่ปิ่น เมื่อไหร่อะคะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง
พี่ปิ่นกับพี่โชนเป็นแฟนกัน <laughs> สมกันดีนะคะ น่ารักจังเลย <laughs> มีความสุขมากนะคะ
น้ำ น้ำ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นอะไร
น้ำ
เหมาะสมกันดีนะคะ
น้ำเป็นไรหรือเปล่า น้ำ